สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในวิชาของ ประวัติศาสตร์นะครับ ในเรื่องของสหพันธรัฐมาเลเซียนะครับ กับคุณครู apiwat นะครับ เบื้องต้นเลยเราก็ รู้จักตรงนี้นะฮะคือแผนที่มาเลเซียพอประมาณนะครับ มาเลเซียก็จะแบ่งออกเป็นมาเลเซียตะวันตก มาเลเซียตะวันออกนะครับ แบ่งเป็นคนละฟากทะเลนะครับ ติดก็จะมีติดประเทศสิงคโปร์ ประเทศไทย บรูไนและอินโดนีเซีย ติดอยู่สี่ประเทศนะครับ แล้วก็ เป็นพื้นที่ทั้งหมดที่มีพื้นที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ตารางกิโลเมตรโดยประมาณ นะครับ เป็นขนาดใหญ่อันดับห้านะครับ ประชากรทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านคนนะครับ ร้อยละสี่สิบเนี่ยถือเป็นชาวมาเลเซียเลยนะครับ ร้อยละสามสิบสามเป็นชาวเวียดนาม ร้อยละสิบเนี่ยเป็นชาวบรูไนและอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยที่เข้าไปทำงานอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ ในประเทศนี้นะครับ ร้อยละหกสิบ คิดเป็น โอ้ก็เกินครึ่งของประชากรก็คือนับถือศาสนาอิสลามนะครับรองลงมาก็เป็นพุทธนะครับ แล้วก็เป็น ภาษาราชการก็เป็นภาษามาเลเซียนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษจีน แล้วก็ภาษาทมิฬซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นของเขานั่นแหละ นะครับ ต่อมานะครับ มาเลเซียเนี่ย ก็ปกครองแบบสหพันธรัฐโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ก็เป็นสุลต่านตวนกูอับดุลลาไฮฮาลิมมูฮัมซับซานะครับ อันนี้คือนายกคนปัจจุบันนะครับ อิสมาอิส ซัฟลียักกุบนะครับ นี่ล่าสุดเลยตั้งแต่ตั้งวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ส่วนความหมายของธงชาติขาวสลับแดงหมายถึงความเสมอภาคของรัฐต่างๆนะครับ สีน้ำเงินหมายถึงความสามัคคีนะครับ พระจันทร์เสี้ยวหมายถึงศาสนาอิสลาม ดวงดาวเนี่ยหมายถึงเอกภาพต่างๆของรัฐนะครับ สีเหลืองตรงเนี้ย สีเหลืองเนี่ยที่อยู่ในพระจันทร์เสี้ยวเนี่ย แล้วก็ดาวตรงเนี้ยหมายถึงประมุขแห่งสหพันธรัฐ วันชาติคือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาครับ ดอกไม้ประจำชาติก็จะมีดอก บุงหงารายา บ้านเราเรียกว่าดอกชบา ซึ่ง เป็นห้า กลีบ ซึ่งมีความหมายเหมือนกับห้าหลักการในประเทศของเขาที่ใช้ยึดเป็นหลักการ ซึ่งหลักการนั้นครูเองก็ไม่ได้ทราบแน่ชัดว่ามีอะไรบ้าง รู้แต่ว่าเขาเปรียบเสมือนเป็นห้าหลักการ นะครับในการทำประเทศให้กลายเป็นประเทศ สกุลเงินครับ สกุลเงินเป็นสกุลเงินริงกิต นะครับ หนึ่งริงกิตเท่ากับแปดบาทเรานะครับ สินค้าส่งออกของเขาก็จะมีน้ำมันแก๊สธรรมชาติ นะครับ แล้วก็ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็แผ่นยางพารา นะครับ อันนี้นี่ก็เป็น น้ำมันดิบ นะครับ ต่อมาสินค้านำเข้าก็เป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ นำเข้าเหมือนกัน สินค้าเคมีภัณฑ์ เครื่องจักรขนาดใหญ่แล้วก็แผ่นเหล็กต่างๆนะครับ เมืองหลวงของมาเลเซียก็เป็นเมืองกัวลาลัมเปอร์ ประวัติศาสตร์เดิมนะครับโดยย่อนะครับ เดิมเนี่ยเป็นอาณาจักรโบราณเนี่ย เดิมที่ตั้งของอาณาจักรโบราณเช่นเป็นที่ตักเป็นที่ตั้งเดิมของอาณาจักรโบราณศรีวิชัยอาณาจักรลังกาสุกะนะครับเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าเป็นอย่างมากนะครับ ต่อมามาเลเซียตกเป็นเมืองขึ้นของอาณานิคมเนี่ยเป็นของอังกฤษพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองในช่วงล่าอาณานิคมนะครับ และได้เป็นเอกราชอย่างสมบูรณ์ในพศสองพันห้าร้อยนะครับโดยมี ตนภูอับดุลรามาน พุทราฮัตพุทราอันฮัสอันฮัตนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกส่วนการเมืองก็เป็นระบอบประชาธิปไตยครับโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น ซึ่งมาจากการเลือกตั้งสุลต่านมหากษัตริย์ซึ่งมาจากการเลือกตั้งสุลต่านหรือผู้ปกครองรัฐสภาทั้งเก้ารัฐ นะครับโดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนดำรงตำแหน่งกันเป็นประมุข นะครับองค์ละห้าปีนะครับและมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล มีพระมหากษัตริย์ ห้ารัฐก็มีห้าองค์องค์ละห้าปี นะครับเป็นประมุขแล้วก็เปลี่ยนแล้วนายกแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล ปกครองทั้งหมดนะครับด้านเศรษฐกิจ มาเลเซียขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของการทำเกษตรกรรมและก็อุตสาหกรรมสินค้าเกษตรนะครับเป็นมะพร้าวมันปาล์มยางพาราผลไม้พริกไทยแปรรูปทรัพยากรที่สำคัญคือปิโตรเลียมและดีบุกนะครับที่ใช้เป็นเหล็กนั่นแหละครับแล้วก็เป็นพลังงานสำคัญในการผลิตชิ้นส่วนเกี่ยวกับรถยนต์หรือ ยุทโธปกรณ์ต่างๆหรือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ในภาคอุตสาหกรรมมาเลเซียส่งออกรถยนต์นะครับเหล็กกล้าซีเมนต์นอกจากนี้ก็ส่งออกเรื่องของการอุตสาหกรรม มีการส่งเสริมอุตสาหกรรมมีการท่องเที่ยวมีแหล่งธรรมชาติทะเลป่าไม้รวมทั้งแหล่งประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับประชากรส่วนมากเชื้อชาติส่วนมากก็หลากหลายเชื้อชาตินะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวมาเลนะครับที่เหลือก็เป็นชาวจีนและก็อินเดียอื่นๆศาสนาประจำชาติอย่างที่บอกไปก็เป็นศาสนาอิสลามนะครับภาษาราชการที่ใช้ก็เป็นภาษามาเล บาฮาซาภาษามาลายูจีนอังกฤษทมิฬและภาษาถิ่นนะครับมันเหมือนกันกับที่อธิบายไป นะครับเนื่องจากลักษณะวัฒนธรรมนะครับสิ่งที่เป็นตัวตนของมาเลเนี่ยก็คือมาเลเซียเนี่ยมีคนหลายเชื้อชาติอยู่จึงมีวัฒนธรรมที่หลากหลายเช่นวัฒนธรรมของชาวมาเลนั้นนับถือศาสนาอิสลาม วัฒนธรรมชาวมาเลเชื้อสายไทย เชื้อสายสายไทยก็วัฒนธรรมชาวมาเลเชื้อสายจีนก็เรียกว่า ชาวเปอรานากันนะครับพูดภาษามาเลผสมกับจีน มีการแต่งกายอาหารและวิถีเอกลักษณ์ ตะวันอ่าจีนผสมกับตะวันตกตะวันตกนะครับ เห็นได้จากอาคารลักษณะอาคารตะวันตกนะครับประดับประดาด้วยลวดลายปูนปั้นรูปบ้านต่างๆนะครับโดยเฉพาะดอกไม้กระเบื้องแบบจีน ครับอาคารที่มีชื่อว่าชิโนโปรตุกีลาเช่น อาคารเมืองมะละกาเป็นเมืองมรดกแห่งปีนังนะครับเป็นต้นนะครับและนี่โบสถ์คริสต์และอาคารแดงบริเวณจัตุรัสดัช ในอดีตเคยเป็นย่านของชาวดัตช์นะครับปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ของมะละกานะครับก็เป็นเมืองขึ้นแต่เดิมแต่ก่อนก็มีหลายเชื้อชาติ ด้วยทำเลด้วยด้วยที่ตั้งของประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศที่เดินเรือของชาวอินเดียชาวจีนครับรวมถึงไทยด้วยนะที่ได้รับวัฒนธรรม จากสองประเทศ นี้นะครับในสมัยก่อนนะครับก็จะมีวัฒนธรรมพวกจำพวกอินเดียแล้วก็จีนเข้ามาอยู่ในอยู่ใน กลุ่ม ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับแล้วก็หลังๆมาก็จะมีกลุ่มของชาติตะวันตกช่วงล่าอาณานิคมก็จะมีมาบ้าง นะครับ ต่อมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่รับฟังนะครับอันนี้คือประวัติโดยย่อของมาเลเซีย แล้วครูก็จะให้ทำใน Google Form นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการทำข้อสอบใน Google Form นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ